สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทางช่อง EAZY IT จะมาสอนเพื่อนๆในการสร้างแผนที่เบื้องต้นในโปรแกรม Excel กันนะครับผม ทั้งนี้ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆลองเช็คเวอร์ชัน Excel ก่อนว่าที่เพื่อนๆมีเป็นเวอร์ชันไหน ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆมีตั้งแต่เวอร์ชัน 2016 เป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใช้โปรแกรมก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้ปรากฏ วิธีการเช็คง่ายๆก็คือว่าลองไปดูในแท็บที่เป็นคำว่า insert นะครับตรงแท็บด้านบนเนี่ยพอคลิกไปแล้วเนี่ยลองไปดูในช่องของคำว่า chart มันจะมีคำว่า maps ปรากฏอยู่ ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับผม ถ้ามีเนี่ยก็เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันในส่วนนี้ได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น3 session หลักๆ ในการอธิบายนะครับ session แรกก็จะเป็นการสร้างแผนที่โลก session ที่ 2 ก็จะเป็นการสร้างแผนที่ประเทศไทย และ session ที่3ใน session สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งแผนที่ตามที่เราสร้างออกมาแล้วนะครับ ครับผมสำหรับ session แรกก็จะเป็นการสร้างแผนที่โลกนะครับ ผมแบ่งข้อมูลที่ใช้ออกเป็น 2 ข้อมูลหลักๆ คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขกับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตารางด้านบนที่เป็นข้อมูลตัวเลข และตารางด้านล่างที่เป็นข้อมูลในส่วนของตัวอักษร เริ่มแรกผมจะแสดงวิธีการสร้างกันก่อนแบบง่ายๆ ก็คือขั้นแรกเพื่อนๆต้องมีข้อมูลที่ต้องการจะนำเสนอก่อน ซึ่งในคอลัมน์ A เนี่ยผมใส่เป็นชื่อประเทศ 6 ประเทศ มีไทย อเมริกา อินเดีย จีน ออสเตรเลีย และบราซิลนะครับผมสำหรับคอลัมน์ B เนี่ยก็จะเป็นจำนวนข้อมูลประชากร ซึ่งข้อมูลเนี่ยผมสมมุติขึ้นมาไม่ใช่ข้อมูลจริงๆนะครับ หน่วยเป็นล้านคน วิธีการสร้างก็คือง่ายมาก คือเราแค่ลากคลุมตั้งแต่ตารางที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจนไปถึงสิ้นสุด ก็คือจาก A2 จนถึง B8 หลังจากนั้นเราก็มากดที่แท็บ Insert นะครับ แล้วก็มาดูที่ช่องชาร์ตจะมีคำว่า Map ปรากฏขึ้นมาอยู่ ซึ่งเราก็กดลงมาแล้วมันก็จะมีรูปเป็นเหมือนแผนที่เล็กๆเนี่ยให้เรากดไป แค่นี้คือจบแล้วเราสามารถสร้างได้แล้ว ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะแบ่งเป็นเรียงตามลำดับความมากของประชากรจนมาถึงน้อยที่สุด ซึ่งแสดงออกเป็นสีที่เข้มกับสีที่อ่อน สีที่เข้มแสดงถึงข้อมูลที่แสดงถึงประเทศที่มีประชากรเยอะ สีที่อ่อนแสดงถึงประเทศที่มีประชากรน้อย ส่วนของตารางที่2เนี่ยวิธีการสร้างก็เหมือนกันเลย ลากคลุม insert แล้วก็มาที่ map กลับไปที่บริเวณรูปตรง map นะครับผม ก็จะได้ชาร์ตที่ 2 ขึ้นมา ซึ่งชาร์ตเนี่ยแสดงถึงอะไรบ้าง แสดงถึงว่าเป็นประเทศแล้วก็เป็นภาษาที่ใช้ในการพูด เราก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราก็ใช้ภาษาไทยกันนะครับ แล้วก็จะแสดงเป็นสีน้ำเงิน ส่วนประเทศอเมริกากับประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศออสเตรเลียเนี่ยสามประเทศใช้ภาษาอังกฤษในการเป็นภาษาพูด ซึ่งก็จะแสดงออกในเป็นสีของสีส้ม ส่วนจีนเนี่ยก็จะเป็นใช้ภาษาจีนก็เป็นสีเทาและ บราซิลก็จะเป็น สีเหลืองใช้ภาษาโปรตุเกสในการพูดนะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมก็สมมุติมาทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่ข้อมูลจริงๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างก็คือจะประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับ session ที่ 2 ก็จะเป็นการสร้าง แผนที่จากข้อมูล จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Excel เขาจะมีเหมือนถังข้อมูลในเป็นรายชื่อแต่ละจังหวัดในประเทศนั้นๆอยู่แล้ว ซึ่งพอเวลาเราใส่ข้อมูลไปเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า จังหวัดเนี่ยอยู่ในประเทศไหน แล้วก็จะโชว์แผนที่ประเทศนั้นๆขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราสะกดชื่อจังหวัดให้ถูกต้องเนี่ย มันก็จะรู้แล้วว่าเราจะโชว์ประเทศอะไร เหมือนตารางนี้ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมอยากที่จะต้องการโชว์จังหวัดและประชากรแต่ละจังหวัด ของประเทศไทย โดยการ โชว์ 6 จังหวัดนะครับผม วิธีการสร้างเลยก็เหมือนเดิมเลย ก็คือการลากคลุมข้อมูล และไปที่ช่องในส่วนของแท็บ Insert แล้วก็ในส่วนของ Chart แล้วก็ Map เพื่อนๆจะเห็นว่า Excel รู้ว่านี่คือประเทศไทย ดังนั้นถ้าเราสะกดจังหวัดชื่อจังหวัดถูกเนี่ย เราก็แค่ลากคลุมแล้วก็ ไปที่ Insert แล้วก็สร้าง Map ได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง ระบุว่าจังหวัดเนี่ยอยู่ในประเทศไทยแต่อย่างใด ครับผมสำหรับ session สุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการปรับแต่งแผนที่กันนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ใน ส่วนแรกก็คือผมขออนุญาตยกเป็นตัวแผนที่โลกแล้วกัน ก็คือ ขั้นแรกผมจะมา สอนเพื่อนๆในการปรับแต่งสีตรงสเกล ของจำนวนประชากรก่อนว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีอื่นทำยังไง อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องดับเบิลคลิกไปที่ตัว map ทีนี้มันจะปรากฏช่องขวาขึ้นมาแถบขวาขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่ บริเวณ Series Option นะครับ หรือว่าที่เป็นตัว เป็นแท่ง 3 แท่งนะครับผม บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีในลักษณะที่เป็น Series Option และ Series Color เรามาดูที่ตัว Series Color นะครับ ในบริเวณช่องนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบุว่าเราอยากจะให้เป็น 2 สีหรือ 3 สี เราก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ แต่ทีนี้บางทีพอเพื่อนเพื่อนปรับเนี่ยจะมี ประเทศที่เราไม่ได้มีข้อมูลโชว์เข้ามาด้วย ก็อาจจะต้องไปปรับให้เป็นสีอื่นก่อน ก็คือมาบริเวณ Fill Online นะครับ แล้วก็กดมาที่ Fill แล้วก็เราอาจจะเลือก No Fill ก็ได้ หรือเป็น Solid Fill ก็ได้แล้วแต่ถ้า No Fill ก็คือจะไม่โชว์เลย ไม่โชว์ แผนที่ของประเทศอื่นที่เราไม่มีข้อมูลเลย แต่ถ้าเป็น solid fill เนี่ย คือโชว์แต่ว่าเป็นสีที่เรา ระบุเอาไว้ ซึ่ง มันดัน default เป็นสีน้ำเงิน เราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่เราคิดว่ามันจะไม่ไปทับกับสีที่เราอยากจะโชว์กับ แผนที่ที่เรามีข้อมูลอยู่ อาจจะเป็นสีเทา ก็ได้ หรือจะเป็นสีเหลือง หรือจะเป็นสีส้มก็ได้แล้วแต่ผมกรณีนี้ผมเอาเป็นสีเทาแล้วกัน มันก็จะโชว์เป็นบางๆเป็นสีเทาๆเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็กลับมาที่ตัว Series Option สมมุติว่าผมต้องการให้ประเทศที่มีประชากรเยอะๆเนี่ยเป็นสีแดงนะ ก็จะมา ดูตรง maximum นะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้ามีประชากรลงมาก็จะเป็นสีเหลือง เป็นสีส้มแล้วกัน สีส้ม และถ้ามีประชากรน้อยๆมากๆ ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อน แค่นี้เราก็จะสามารถโชว์ได้แล้วว่า แต่ละประเทศเนี่ยมี range ของสีเนี่ยแสดงออกถึงจำนวนประชากร อย่างเช่นอินเดียเนี่ยก็จะมีประชากรเยอะที่สุดเลย ครับผมสำหรับการปรับแต่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า บางทีเราไม่ต้องการโชว์ พื้นที่ทั้งหมด ที่เป็นแผนที่โลก เพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยอย่างเช่นถ้าเรามีประเทศที่มันเล็กๆอย่างเงี้ย อย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเล็กมากเลยเราอาจจะมองไม่เห็น ทีนี้วิธีการที่จะโชว์แค่เฉพาะ ภูมิภาคนั้นๆ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเรามีแค่ข้อมูลในส่วนของประเทศในเอเชียเท่านั้น ผมจะลองลบข้อมูลอื่นดูก่อน อย่างเช่นอเมริกาอยู่มันไม่ได้อยู่ในเอเชียใช่ไหมออสเตรเลียไม่ได้อยู่ บราซิลไม่ได้อยู่ คือ Excel เนี่ยก็ฉลาดก็เขาจะรู้เลยว่าประเทศที่มันอยู่ในข้อมูลในตารางของเราเนี่ย ถ้ามันไม่ได้กินไปถึงข้อมูลทั่วโลกเนี่ย มันก็จะบีบให้เหลือเฉพาะข้อมูลที่อยู่ในภูมิภาคนั้นๆ ที่เราจะโชว์ขึ้นมาเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีของฟังก์ชันนี้มากๆ แต่ว่าถ้าเราอยากจะปรับตามเมนูตามที่เราอยากจะโชว์เองเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามีแค่ข้อมูล3ประเทศไทย อินเดีย จีน แต่เราอยากจะโชว์ทั้งโลกเนี่ย เราจะไปปรับแบบไหน ขั้นแรกคือ ให้เราดับเบิลคลิกไปก่อน มาที่บริเวณSeries Option เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าไม่ได้เป็น Series Color แล้ว จะเป็น Series Option ส่วนเนี้ยจะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี ในส่วนของ Map Area อยู่ มันตั้งไว้เป็น Automatic เราก็สามารถเลือกได้ มันจะมี drop down list ขึ้นมาเป็น Automatic Only Regions with Data Multiple Countries Regions แล้วก็ World ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะ ไม่คิดอะไรมากเลย ตั้งให้เป็น Automatic ไป ตรงเนี้ยก็มันจะโชว์ตามที่Excel คิดว่ามันควรที่จะโชว์ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ทั่วโลกเลย เราก็มากดตรง World เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็โชว์ทั้งโลกเลย ส่วน multiple country and region บริเวณนี้ก็คือจะโชว์เฉพาะส่วนที่มีข้อมูลอยู่ รวมถึง only region and data เนี่ยก็จะย่อยไปอีก โชว์เฉพาะ ภูมิภาคที่มันมีข้อมูลอยู่ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการนะ ครับผมต่อมาผมก็จะมาสอนเพื่อนๆในการใส่ข้อมูล จำนวนประชากรที่เรามีอยู่เนี่ยมาใส่เข้าไปในตัวแผนที่เรา ขั้นแรกก็คือเราต้อง คลิกไปที่บริเวณชาร์ตก่อนนะครับ แล้วมันจะปรากฏส่วนที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลย แล้วมันจะมีตรง data label เราติ๊กก่อน แล้วก็เข้ามาติ๊กตัวขวาอีก แล้วก็ตรงส่วนของเป็น more data label option มันจะขึ้นมาว่าให้เราเลือกว่าเราจะใส่อะไรบ้าง บริเวณนี้มันติ๊ก value ไว้ value คืออะไร value คือจำนวนประชากร หรือว่าคอลัมน์ B ของเรา ทีนี้เนี่ยเพื่อนจะเห็นว่าประเทศไทยทำไมไม่ขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องยืดแผนที่ให้มันกว้างขึ้น เพราะว่า บางทีแผนที่มันเล็กมันก็เลยไม่โชว์ ทีนี้ เราสามารถปรับฟอนต์ได้นะ อย่างเช่น เรารู้สึกฟอนต์มันเล็กไปเราก็สามารถไปเพิ่มฟอนต์ได้ หรือจะเปลี่ยนฟอนต์ให้มันดูสวยขึ้น เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน ดูน่ารักขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าสีก็อาจจะต้องไปเลือกดูว่าสีไหนที่มันจะทำให้ข้อมูล text เราเนี่ยมันไม่หายไป ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากที่จะแบบว่าเพิ่มมากกว่านี้อีก อยากจะเพิ่มชื่อประเทศด้วย เราก็มาติ๊กตรงบริเวณ category name ชื่อประเทศก็จะขึ้นมาแล้ว ทีนี้ไทยหายไปอีกแล้ว ก็คือเราจะต้องลดฟอนต์หรือว่า ยืดแผนที่อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งมันก็จะทำให้ ตัวอักษรกลับมา เป็นในลักษณะนี้นะครับผม ครับผมสำหรับการปรับแต่งต่อมาก็เป็นการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าในแผนที่มันจะสามารถปรับแต่งลูกเล่นอะไรได้บ้าง อย่างแรกคือเพื่อนๆจะเห็นบริเวณแถบขวานะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะปรับแต่งไปให้มันอยู่ในส่วน position อื่นเนี่ยในส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้บริเวณนี้พอดับเบิลคลิกไปมันจะเด้งกรอบขวาขึ้นมา ให้เรากดได้อย่างเช่น top ไว้อยู่ข้างบน bottom ไว้อยู่ข้างล่าง left ด้านซ้าย right ด้านขวา top right ก็คือบนขวา รวมถึงด้านล่างเนี่ยคืออะไร show the legend without overlapping the chart คือถ้าสมมติเราติ๊กออกเนี่ย มันจะอาจจะทำให้ชาร์ตเนี่ย มัน ทับซ้อนกับบริเวณกรอบนี้ได้ ซึ่งมันจะทำให้ พื้นที่แผนที่เราเนี่ยมากขึ้น ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะเหมือนแบ่งกรอบด้านขวาเอาไว้ ไม่ให้แผนที่เข้ามากิน พื้นที่บริเวณนี้นะครับ รวมถึงนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะ ปรับพื้นหลังได้ด้วยอย่างเช่น เรารู้สึกว่าพื้นหลังสีขาวมันดู ไม่คูลไม่เท่ เราจะ เปลี่ยนเป็นพื้นสีดำนี้ก็ได้นะ แล้วก็มากดที่ solid แล้วก็เป็น black color มันน่าจะดูทำให้ดูแบบชัดเจนมากขึ้น หรือมันก็แล้วแต่รสนิยมของเพื่อนๆนะครับ ว่าอยากจะได้แผนที่แบบไหน รวมถึง ผมลองปรับเป็น no fill ปกติก่อนแล้วกัน สามารถที่จะ เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วย ก็คือบริเวณพื้นที่ที่ไม่มีข้อมูล เหมือนที่ผมสอนไปตั้งแต่ตอนแรก ๆ แล้ว ถ้าเราไม่อยากโชว์เลยเรากด no fill ไป เราอยากโชว์เป็นสีก็เป็น solid เปลี่ยนสีก็คือกดไปที่ color เป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีอะไรก็ว่านไป ส่วนมากถ้าเป็นสีเทาก็ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องปรับ จะเป็นสีดำก็ได้แล้วแต่ บริเวณ transparent ก็คือ ความโปร่งใสนะ สมมติเรายิ่งปรับน้อย เรายิ่งปรับเยอะเนี่ย ก็แสดงว่าไอ้สีนะมันก็จะค่อนข้างที่จะโปร่งใสไปก็คือบางลงเรื่อยๆ รวมถึงในส่วนของ ขอบเราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าขอบอ่ะมันจะเซต default เป็นสีขาวใช่ไหมเซตเบื้องต้นเป็นสีขาว เราสามารถปรับได้ เราก็ลองกดไปที่ solid line ดู solid line เนี่ยเรากำหนดได้หมดเลยว่าจะเป็นสีอะไร เป็นสีเขียวก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้ สีฟ้าก็ได้ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความหนาของ ตัว ขอบเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เราก็มาอยู่ ในช่องบริเวณที่มันจะเขียน อะไรนี้นะครับ width เนี่ย ปรับได้เหมือนกัน หรือจะปรับให้เป็น เส้นประก็ได้ ซึ่งแล้วแต่ตามที่แต่ละเพื่อนๆชอบแล้วว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนก็ปรับได้ ครับผมก็จบไปกับคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างแผนที่บน Excel ได้มากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้กับงานแล้วก็การเรียนกับเพื่อนๆได้นะครับผม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปไหนเพิ่มเติม หรือหัวข้อไหนในโปรแกรม Office นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ รวมถึง ถ้าผมได้ พูดในส่วนข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วย วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ ขอบคุณมากครับผม